ฝากมาบอกนำแน่อาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างก็เป็นได้ มีความมั่นใจมากๆว่าสิแตกทั้งบนทั้งล่างพร้อมเน้นหนักเม็ดเดียวแคนๆนะใครอยากอัดหนักๆอัดได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ เจอหน้าเซียนส่องปุ๊บก็จะมีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่ปั๊บทันทีอ่ะคลิปนี้นะคะเป็นในส่วนทีดีทีเด็ดบนอย่างเดียวนะคะ เป็นแนวทางของคนมหาชัยค่ะ หลังจากชุดนี้ละคุณพ่อคุณแม่งวดที่ผ่านมานี่ที่แนวทางของคนมหาชัยนะคะ ชุดบนอย่างเดียวนี่ละที่พาคุณพ่อคุณแม่โชคหมานกันงวดที่ผ่านมาเนาะ คลิปนี้นะคะมาเจอกับเซียนซองนะคะ เป็นคลิปที่สองนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้กะฝากประชาสัมพันธ์แน่เนาะว่าเซียนซองได้จัดทำลงให้แล้วนะคะสำหรับแนวทาง เลขผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีค่ะนะที่ เอฟ ซี ล่อค่อยกันหลายๆหันแม่คุณพ่อคุณแม่เฮ็ดให้แล้วลงให้แล้วมื้อเช้านี้นะคะ เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะคะ จังใดผู้ใดที่รอแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีอยู่กะ เบิ่งคลิปนี้จบก่อนก็ได้คุณพ่อคุณแม่อย่าฝ่าออกไปตอนนี้ <laughs> คลิปนี้ก็มีที่เด็ดนะคะ เพราะว่าเซียนส่องลงคลิปไปคลิปมันบ่หายไปไสเนาะลงให้แล้วก็ค้างอยู่ในวิดีโออยู่ในช่องเหมือนเดิมนะคะ ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วค่อยไปดูแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีก็ได้นะคะ คือจังที่บอกคลิปนี้กับเป็นที่เด็ดคือกัน ชุดนี้ละชุดบนอย่างเดียวนี่ละของคนมหาชัยนี่ละหลังจากงวดที่ผ่านมานี่เปิดโตงวดแรกนะคะ เปิดตัวงวดแรก งวดแรกแหกหมานนะคะ เป็นชุดที่เซียนส่องกับเว้าในคลิปอยู่นะคะว่าคนมหาชัยนี่เพิ่นค่อนข้างมั่นใจนะคะ ในส่วนชุดบนอย่างเดียวของเพิ่นเพราะอะไรนะคะ เพราะว่า จากสถิตินะคะที่เพิ่นเฮ็ดมาเนี่ย ชุดบนอย่างเดียวนี่มันมักจะเดินดี เดินดีเดินถี่เดินดุนะคะขยันขันแข็งว่าสั่นเออคนมหาชัยว่านะคะ แต่เพิ่นจะมีอยู่สองสูตรก็คือมีชุดบนกับชุดล่างเป็นสูตรคำนวณของเพิ่นเองนะคะ ส่วนชุดล่างกะมีเขามีรุดแน่นะคะเซียนส่องก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะน่าจะมื้อวานมื้อก่อนนี้นะคะ บาทที่นี้เพิ่นก็ย้ำมานะคะว่าชุดบนเนี่ย ฝากบอก เอฟ ซี แน่นะคะให้ เอฟ ซี ลองเบิงลองเลือกเบิงเด้อนะคะ ผมว่าชุดบนของผมเนี่ยเดินดีเป็นพิเศษนะคะ อยากให้ทุกท่านทุกคนจับตามองนะคะเซียนส่องก็บอกในคลิปอของงวดที่ผ่านมา ปรากฏว่าให้เลขมาสามหางคุณบอกคุณแม่นี่เก้าสามเจ็ดสามสองสามมาสั่น เข้าไปที่เจ็ดสามสามเจ็ดบัดเนี่ยเออแต่ว่าก็น่าเสียดายนะคะว่าเพิ่นเน้นบนมันลงล่างแต่อีกก่อนนะคะเซียนส่องก็เว้าในคลิปอยู่ว่าเลขสามหางหนึ่งคุณพ่อคุณแม่เพิ่นจะบอกว่าเป็นบนหรือเป็นล่างอย่างเดียวก็สั่งอย่าลืมกันไว้นำแน่เพิ่นบอกบนเฮาก็ลงล่างเพิ่นบอกล่างเฮาก็กันบนนะคะถ้าผู้ใดนะคะได้ติดตามนะคะคือสิเฮ็ดตามเซียนส่องอยู่นะคะก็อาจจะมีผู้ใดโชคได้มานำแน่หรืออาจจะมีผู้จอบซ่อมเบิ่งก่อนอยู่นะคะเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวงวดแรกนะคะบาทที่หนีงวดนี้ล่ะ เอฟ ซี จับตามองเนี่ยเตรียมแล้วนะคะเตรียมสิลงทุนเตรียมสิจอบเบิ่งตัวเลขของคนมหาชัยแล้วนะคะคนมหาชัยบอกว่าเลขชุดนี้ฝากมาบอกนำแน่คุณพ่อคุณแม่อาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างก็เป็นได้นะคะมีความมั่นใจมากๆว่าสิแตกทั้งบนทั้งล่างให้ เอฟ ซี ลองตั้งใจลองพิจารณาเบิงมักนำกะจัดขัดกะผ่านว่าซั่นแต่ว่ามั่นใจแฮงเพิ่นลงทุนไปแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวคนมหาชัยอ่ะถ้าผู้ใดลงทุนนำเพิ่นในงวดนี้ถ้ามาถ้าแตกโชคหมานไปนำกันว่าสั่นเด้เออเอาบาทนี้อยากรู้แล้วมันบ่บาทนี้กดไลค์กดแชร์ไปคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมเด็ดขาดก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันก่อนกดไลค์กดแชร์แล้ว <laughs> ว่าจังเป็นยังดอกส่วนในเจ้าของนี่เป็นไปทั่วไปทีบแล้วเมาเมาตัวเลขนะคะช่วงนี้นะคะเป็นวินวินเมาเมานะคะแห้งไก่เขามาแห้งไก่มือเลขออกแห้งเป็นไปทั่วเส้นซองกระไดโอ้ยอุกอังเด้ฮะให้เป็นสีสันจักหน่อยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเป็นความตลกขบขันนะคะอย่าซีเรียสเนาะอย่าเอ่ออย่ารู้สึกว่าเซียนส่องไร้สาระเกินไปเด้อคุณพ่อคุณแม่ให้เบิ่งเป็นความบันเทิงนะคะอ่าสำหรับแนวทางของคนมหาชัยนะคะชุดนี้ก็คือชุดบนอย่างเดียวนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะคนมหาชัยนะคะฝากบอกด้วยนะคะว่างวดนี้นะคะตัดใจบ่ได้คุณพ่อคุณแม่ปกตินะคะจะตัดออกมาให้เหลือแค่สามหางเท่านั้นแต่งวดนี้นะคะตัวนี้ก็คือตัวนั่นก็คือนะคะตัดออกไม่ได้เลยตัวไหนก็เหมือนจะมาทั้งหมดนะคะคนมหาชัยก็เลยคัดออกมาได้หาหางแขนๆเด้อจ้ะสำหรับงวดนี้พิเศษแน่นะคะจับคู่นะคะมาให้ห้าหางตัวแรกก็คือเก้าศูนย์ค่ะเก้าสอง ห้าศูนย์ ห้าสอง แล้วก็สามศูนย์ค่ะ ห้าหางในงวดนี้มีเก้าศูนย์ เก้าสอง ห้าศูนย์ ห้าสอง แล้วก็สามศูนย์ พร้อมเน้นนักเม็ดเดียวแคนๆนะคะฟันธงไปเลยนะคะใครอยากอัดหนักๆอัดได้เลยเพราะว่าเพิ่นกันอัดแล้วเรียบร้อยเม็ดเดียวถ้าสิให้ฟันก็คือฟันไปที่เลขเก้าศูนย์เด้อคุณพ่อคุณแม่ มักแห้งคักนะความรู้สึกเต็มเปี่ยมเลยสำหรับเลขเก้าศูนย์ว่าซั่นคนมหาชัยว่าเออ เอฟ ซี ก็ลองเลือกเบิงหามักน้ำเพิ่นเนาะ ฝากหลักลอยมาหามีผู้อยากจับเป็นเลขสามโตเนาะให้มากก็มีเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะในส่วนหลักร้อยนะคะ ฝากหลักสิบมานำแน่ สิบบนนะคะมีเลขสามเลขห้าเลขเก้า ส่วนหลักหน่วยนะคะเส้นอ่าคนมหาชัยนะคะเพิ่นเฮ็ดได้ก็คือมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองแต่ว่าเพิ่นตัดเลขหนึ่งออกนะคะในส่วนหลักหน่วย เลขจับคู่ก็เลยได้มาแค่ห้าหางเท่านั้นแต่ถ้า เอฟ ซี ชอบก็ลองจับดูก็ได้นะคะลองพิจารณาดูเนาะ เอานี่ค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ ชุดนี้แหละที่เดินดีนะคะเดินดีเดินมวนเดินดูนะคะขยันขันแข็งคือชุดบนอย่างเดียวนะคะแต่ว่าถึงสิเป็นบนชุดอ่าเป็นสูตรบนอย่างเดียวนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เบิ่งหลักฐานเก่าไปแล้วว่างวดเมื่อกี้มันลอยลงล่างอยู่นะคะถ้าใครชอบเลขชุดนี้ก็อย่าลืมกันล่างไว้สักนิดนึงนะคะเพื่อสิบ่ได้เสียใจเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะให้มันมาบ่บนกันล่างหรือตรงหรือกลับจังซี่ให้เฮาได้โชคได้มาโลดนะคะบ่ต้องบ่แม่นว่าโอ้ยแม่ก็ใส่แตะบนน้ำเพิ่นเนาะมันลอยลงล่างแม่คือเสียดายแท้ เพิ่นสิว่าอีกละเออเดี๋ยวสิหาว่าเซียนส่องบ่เตือนดีคุณพ่อคุณแม่ เอาแคปหน้าจอนะคะ นี่ละนะคะสำหรับแนวทางชุดเด่นชุดเน้นชุดดีชุดม่วนนะคะเออจักแม่นหยังดอกนะคะเอามานำเสนอให้ฟังให้เบิ่งแล้วเมื่อนี้นะคะมีแนวทางมีแต่ที่เด็ดเลยคุณบอกคุณแม่บอกเลยว่าที่จริงแล้วนะคะสายเนี่ยแนวทางที่เซียนส่องจะนำเสนอในคลิปต่อไปเนี่ย ได้รับสายมาประมาณสองมือที่แล้วนะคะเพิ่นโทรมา เพิ่นโทรมาบอกว่า เลขเพิ่นนี่ บ่เคยหลุดจากเทื่อปีนี้นะคะถ้านับปีหกเจ็ดนี่เข้าทุกงวดว่าซั่น อยากได้บ่เอาไปฝาก เอฟ ซี บ่ว่าซั่นอ้าวเว้าจังซี่หนูก็อยากได้ตัวสนดอกเซียนส่องว่า บ่เคยออกซ่องใดดอกบ่บ่มีฉายาบ่มีหยังนะคะมีแต่เพื่อนๆนะคะที่อยู่นำกันเนี่ยเขาเอาไปซื้อนำเพิ่นก็โชคมานำทุกงวดอยู่นะคะปีหกเจ็ดนี่ เพิ่นก็เลยว่าอยากแบ่งปันอยากให้คือเพิ่นอยากแบ่งปันให้เซียนส่องโชคหมานนำนะคะเซียนส่องก็เลยว่าขอขอแบ่งปันให้ เอฟ ซี นำได้บ่จ้าเพิ่นว่าแล้วแต่เลยแล้วแต่สิอ่าไปเฮ็ดจังใดเลยเพราะว่าเพิ่นก็ให้เพื่อนๆในหมู่บ้านเนี่ยอยู่แล้วนะคะเพิ่นก็ให้ฟรีๆอยู่แล้วมีคนมาเอานำทุกมื้อทุกเว้นอยู่แล้วนะคะทุกงวดอยู่แล้ว ตัวเลขบ่หลายพร้อมคุณบอกคุณแม่ อยากได้บ่หรือสิให้เซียนส่องจอบเบิ่งผู้เดียวก่อนให้เซียนส่องหมานผู้เดียวก่อนบ่หรือจังใดดี ถ้าอยากได้คอมเมนต์บอกเซียนส่องแนวว่า อยากได้ว่าจังซี่เออบ่แม่นหยังดอกจังใดก็นำเสนอคือเก่าแต่ว่าอยากให้ เอฟ ซี คอมเมนต์ซื่อ <laughs> ให้แบบมีคนแบบว่าสนใจแน่หยังสินะคะก็เลยอยากให้ เอฟ ซี คอมเมนต์แน่นะคะ ตัวเลขนะคะ เลขสามตัวสองหาง อืมเลขล่างอีกสองหางคุณพ่อคุณแม่หน่อยบ่ล่ะ ดีอยู่ที่เซียนส่องว่าอ่ะผู้ใดอยากได้คอมเมนต์ไว้นะคะสำหรับแนวทางของคนมหาชัยก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะเซียนส่องก็นำเสนอครบแล้วนะคะ บาทที่นี่ก่อนสิปิดคลิปเนาะเวลาก็สมมาพาควรนะคะ ขอฝากแน่สำหรับผู้ใดที่อยากได้ตัวซอยดีๆนะคะ ไปเฮ็ดให้เจ้าของผู้ดีผู้งามนะคะ เตรียมตัวรับทรัพย์เตรียมตัวเป็นเศรษฐีนะคือครีมหน้าใสของเฮานี่ละซอยเรื่องหยังแน่ฝ้ากระจุดด่างดำเป็นสิวผิวหมองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่มีความสอความใสหน้าบ่มีความชุ่มชื่นหน้าบ่เปล่งปลั่งบ่มีน้ำมีนวลโอ้ยอีกหลายอันหลายอย่างนะคะ ที่เว้ามาทั้งเบิดซอยได้ด้วยครีมกระปุกน้อยๆนี่ล่ะจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ใส่ง่ายๆเป็นครีมตัวเดียว ทาแค่ก่อนนอนเท่านั้น อยากงามไวโบกเข้าไปหลายๆ แต่ถ้าอยากงามช้าอยากประหยัดนะคะ ทาบางๆก็ได้งามเหมือนกันแต่จะช้านิดนึงนะคะ ใครสนใจก็ทางนี้นะคะ ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ แอดไลน์มาแห่งดีเด้อคุณพ่อคุณแม่ ใส่เบอร์นี้เข้าไปนะคะ จะขึ้นชื่อไลน์ว่าบุญนำโชคสามนะคะ ให้ทิ้งข้อความไว้พร้อมว่าสนใจครีม เซียนส่องจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะ เป็นเบอร์โทรและก็เบอร์แอดไลน์เบอร์เดียวกัน ใครสนใจอยากสอบถามอยากสั่งซื้อก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้นำแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ มาเสนอในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคำพูดคำจามันจะหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไม่มีแนวเว้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ